ขอเจริญพรรองเท้าพระนี่อาตมานี่หายเป็นประจำท่าน บางทีไปบ้านงานบ้างหรือแม้แต่อยู่ในวัดนี่บางทีก็หาย บางครั้งก็หายไป คู่หนึ่งเลยบางครั้งก็ไปแค่ข้างเดียว ซึ่งก็ทำให้นึกถึงว่าเออไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ คือเวลารองเท้าตกจากรถไปเนี่ยแล้วมันอยู่กับเราแค่ข้างเดียวตกไปข้างหนึ่งเรากลับไปวัดเราก็ไม่เกิดประโยชน์กับรองเท้าหนึ่งข้างเดี๋ยวคนเดินมาเจอรองเท้าที่ตกข้างถนนข้างหนึ่งมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขา ก็สะบัดหลุดให้ตามไปข้างหนึ่งก็นึกในใจเอาไปเถิดทั้งคู่ แล้วทีนี้ถ้าเรามีอยู่ข้างเดียวล่ะ แต่ถ้าเจอข้างที่มันไม่ได้สร้างมาให้คู่กันนะแต่ถ้าไปด้วยกันได้ก็ไปกันเถอะ หรือเหมือนบางช่วงเนี่ย คู่ชีวิตของคนบางคนเนี่ยเขาหลุดจากชีวิตเราไปเป็นอุบัติเหตุความรัก และใครที่จะเข้ามาแทรกในช่วงนั้นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาแบบในฐานะแฟนก็ได้นะ เพราะคนไม่ใช่แฟนเนี่ยบางทีมันก็ทำแทนไม่ได้แต่ถ้าแฟนไม่ใช่คนก็ต้องทนกันให้ได้ บางช่วงก็ต้องทนกันเพื่อลูกหลานครอบครัวจะได้อยู่กันอารมณ์เขาไม่ใช่คนเสียเกินไปก็ต้องทนเพราะวันหนึ่ง เราที่เข้ามาเสริมในชีวิตเขาถ้าคู่เขากลับมาเราก็อาจจะเป็นส่วนเกินของชีวิตเขาก็ได้ ธรรมะจากรองเท้า ก็เป็นเครื่องเตือนใจเราทุกท่าน ขอเราทุกท่านจงอยู่ถ้าหากมีคู่ก็ดีถ้าไม่มีคู่ก็อยู่แบบขี้อาจจะไม่เหม็นมากถ้าอยู่แบบขี้แล้วมีธรรมะเจริญพร